พระคาถาชินบัญชรบทย่อคาถาสวดทุกวันแล้วดีเสริมสิริมงคลอานุภาพแรง สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีมีคำแปลเนื่องจากเป็นพระคาถาที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้อานุภาพที่แรงกล้าต่อตัวผู้สวด พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากเชื่อว่าผู้ใดได้สวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองศัตรูไม่กล้าเข้ามาหรือแพ้ภัยตัวท่านแล้วออกไปเอง มีเมตตามหานิยมขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆได้เช่นกัน ก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบแล้วระลึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จโตและเริ่มอธิษฐานว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระคาถาชินบัญชรบทย่อ ชินปัญชรปะริตังมังรักขตุสัพพทา ภาวนาสามจบเก้าจบ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ